สวัสดีทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในไหมครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าผมนั้นน่ะทำ Fabric God ได้นี่ผมปิดความลับไว้ตลอด ผมไม่ให้เพื่อนรู้ว่าผมทำได้อ้าวไม่ใช่ใช่ไหมได้แต่ดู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 นะดูนะ Oh my god โอ้ทุกคน Oh my god โอ้นี่บอกเลยว่าผมทำได้ ผมก็ไม่อยากจะโม้ไม่ค่อยอยากจะโม้หรอกโอ้ดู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  easy easy กระจอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งมันกระจอกกันไปอันเนี้ยดูดูดูนะเลยนะโอ้ oh my god โอ้ดูเป็นไงล่ะอันนี้คือ God bridge แล้วนะเนี่ยโอ้โห easy easy อะโธ easy easy เดี๋ยวดูตอนขึ้นแบบไม่ต้องกด shift Oh my god โอ้ my god อ้านี่ก็ก็ไม่อยากจะโม้หรอกอะโด easy easy นะดูดูดูโอ้ oh my god เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ไม่อยากจะคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็เป็นไงบ้างในการ Fabric God ของผมแล้วก็ตกลงมาจากที่สูงแล้วก็หวังน้ำเป็นไงกันบ้างเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะเจ๊ไปละอ้าไปกัน